แหมยกเป็นของเล่นเลยเว้ย
ฮะใช่ไหมไม่ครับ
อ๋อพลังหนุ่มพลังหนุ่ม ส่วนนี้ก็จะเป็น เก้าอี้นะครับ เก้าอี้4ตัว จากตอไม้สัก นะครับ ก็จะเตรียมไว้สำหรับ เป็นโต๊ะ กาแฟ ยามเช้าๆ นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะรับแขกเผื่อ แขกไปใครมานะครับ มาเยี่ยมมาหากันก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะไว้รับรองเพื่อนฝูงบ้างนะครับ หรือพักผ่อนในช่วงที่ เราได้เข้ามาทำงาน ในสวนผลไม้เล็กๆแห่งนี้นะครับ ก็จะได้ตระเตรียมพื้นที่เอาไว้ นะครับ ก็แบบบ้านๆนะครับ ไม่สวยหรูสวยงามอะไรมากมาย ก็ตามประสาบ้านๆชนบทบ้านเรานะครับ ก็อยู่ หน้ากระท่อม นะครับ กำลังสร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
บอกเลยนะ
อันนี้ไม้ มะคึกเนาะบ้านเราเรียกว่ามะคึก ผุไปแล้ว แต่ก็น่าจะอยู่ได้อีกเป็นปี เนาะ
สั่งเลย
ตั้งตามแนวตะวันออกตกได้เลย
นะกะไว้แค่นี้
แต่ตรงหัวนี่เราก็จะให้ไว้ได้สักหนึ่งขาได้ไหม
ไม่สูง
หรือนั่งข้างอย่างเดียว
ยาวนั่งข้าง
นั่งข้างได้อย่างเดียวเนาะ โอเคพอดีแหละนั่งข้างพอดี
นั่งหัวได้ สวย
นั่นไม้มะคึกอีกขาหนึ่ง ครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ในบริเวณ สวนหน้าบ้านเล็กๆนะครับ ก็ได้ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดนะครับ ชนิดละต้นสองต้น นะครับ ที่จะเยอะหน่อยก็เป็นทุเรียนนะครับ ประมาณ40กว่าต้น นะครับในส่วนนี้นะครับ
ดึงไอ้บีมโอ้โห ตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็เป็น กระท่อมนะครับ
มีที่ดึง
แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
มันจะเข้าข้างหลัง
ยังไม่ได้ติดพื้นทำห้อง นะครับ
ตันเลยบอกให้
ก็รอช่างด้วย นะครับ ว่างบ้างไม่ว่างบ้างก็ว่ากันไป
เอาล้างไป
นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนนะครับ การติดตั้ง โต๊ะนะครับโต๊ะปีกไม้โต๊ะต่อไม้นะครับ
กองรอดไปช่างมันนะ
สำหรับนั่งพักผ่อนชิวๆนั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟช่วงเช้าช่วงบ่ายได้ นะครับ
เฮ้ยหมิ่นเกิน
สำหรับพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศ
ดึงนี่หน่อยดึงนี่หน่อย
ในสวนผลไม้เล็กๆแห่งนี้นะครับ ที่นี่ บ้านบึงลูกนก นะครับ ตำบลเขาคีริสอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ยกเลย ยกเลยยกหัว
ขอบคุณทีมงาน ที่มาช่วยกัน ติดตั้ง โต๊ะนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ